ท่ามกลางความเงียบสงบที่ปกคลุมน่านน้ำและผืนป่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่มีใครคาดคิดว่าพายุลูกใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษกำลังก่อตัวขึ้น และพร้อมที่จะพัดถล่มโครงสร้างอำนาจเก่าให้พังทลายลงในพริบตา สถานการณ์ที่เคยดูเหมือนจะเป็นเพียงการเจรจาทางการทูตทั่วไป กลับกลายเป็นจุดแตกหักทางประวัติศาสตร์ เมื่อรัฐบาลไทยตัดสินใจงัดไม้แข็งโดยการประกาศท่าทีที่ชัดเจนที่สุด นั่นก็คือการทบทวนและเตรียมฉีกบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทิ้งอย่างไม่ไยดี ข้อตกลงฉบับนี้ที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงความหวังในการอ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลของกัมพูชามานานกว่า ยี่สิบ ปี บัดนี้กำลังจะกลายเป็นเพียงเศษกระดาษที่ไร้ค่า และนั่นคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่ส่งตรงไปยังกรุงพนมเปญ ทันทีที่ข่าวการแข่งข้อของไทยแพร่สะพัดออกไป ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในห้องประชุมสภา แต่กลับส่งแรงสั่นสะเทือนรุนแรงยิ่งกว่าแผ่นดินไหวไปทั่วทั้งระบบเศรษฐกิจของกัมพูชา ในกรุงพนมเปญที่เคยคึกคักไปด้วยเม็ดเงินจากกลุ่มทุนสีเทาและนักลงทุนต่างชาติ บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความโกลาหลและความหวาดกลัว ตลาดหุ้นและค่าเงินเรียลเริ่มแสดงอาการผันผวนอย่างหนัก กราฟดิ่งลงเหวในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นักวิเคราะห์การเงินมองเห็นสัญญาณหายนะที่ชัดเจน เมื่อนักลงทุนรายใหญ่เริ่มตระหนักว่า หากปราศจากความร่วมมือและเส้นสายทางเศรษฐกิจกับพี่ใหญ่ในอาเซียนอย่างไทย โครงสร้างพื้นฐานและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่กัมพูชาวาดฝันไว้ ก็ไม่ต่างอะไรกับวิมานในอากาศที่พร้อมจะพังคลืนลงมาได้ทุกเมื่อ ความตึงเครียดนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันได้ลามไปกัดกินความเชื่อมั่นของประชาชนและทหารในระดับรากหญ้า ข่าวกรองล่าสุดระบุว่า บรรยากาศตามแนวชายแดนกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ประตูการค้าที่เคยเปิดกว้าง เริ่มถูกปิดตายด้วยความหวาดระแวง สินค้าอุปโภคบริโภคจากฝั่งไทยที่เคยหล่อเลี้ยงปากท้องชาวกัมพูชา เริ่มขาดแคลนและมีราคาสูงขึ้นจนน่าตกใจ สิ่งเหล่านี้คือแรงกดดันมหาศาลที่บีบให้ผู้นำในพนมเปญต้องเผชิญกับทางตัน เพราะพวกเขารู้ดีว่าการสูญเสีย เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่ใช่แค่การเสียหน้าทางการทูต แต่มันคือการสูญเสียอำนาจต่อรองทั้งหมด ที่มีต่อทรัพยากรพลังงานมูลค่ามหาศาลในอ่าวไทย ซึ่งเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจที่กำลังเน่าเฟะของพวกเขาไว้ได้ และเมื่อยักษ์ใหญ่ที่เคยหลับไหลอย่างไทย เริ่มขยับตัวด้วยความโกรธเกรี้ยว โดมิโนตัวแรกแห่งความล่มสลายของระบอบ HunSen ก็ได้เริ่มล้มลงแล้ว
ทางด้านความเคลื่อนไหวตามแนวตะเข็บชายแดน สัญญาณแห่งการเตรียมพร้อมระดับสูงสุดได้ถูกยกระดับขึ้นอย่างเงียบเชียบแต่ทรงพลัง หน่วยข่าวกรองทางยุทธศาสตร์รายงานว่า กองทัพไทยได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการวางกำลังจากการตั้งรับปกติ มาเป็นแนวป้องกันเชิงรุกที่พร้อมตอบโต้ทันทีในทุกวินาที พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณช่องบก ช่องอานม้า หรือพื้นที่รอบปราสาทเขาพระวิหาร ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นป้อมปราการเหล็กที่ยากจะเจาะทะลุ การเตรียมพร้อมในครั้งนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อรุกรานใคร แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่า อธิปไตยของชาติไม่ใช่สิ่งที่ใครจะก้าวล่วงได้อีกต่อไป สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ในครั้งนี้แตกต่างจากความขัดแย้งในอดีตอย่างสิ้นเชิง คือความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีที่กองทัพไทยนำมาใช้เพื่อกดดันฝ่ายตรงข้าม ภาพของฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก และเครื่องบินฝึกขับไล่สมรรถนะสูง ที ห้าสิบ ที เอช ที่ทะยานขึ้นเหนือน่านฟ้า ไม่ใช่เพียงแค่การบินลาดตระเวนธรรมดา แต่คือการแสดงแสนยานุภาพเพื่อครองอากาศอย่างเบ็ดเสร็จ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นที่ดังกึกก้องเหนือแนวชายแดน เปรียบเสมือนมัจจุราชที่คอยจ้องมองทุกความเคลื่อนไหวของข้าศึกจากมุมสูง ในขณะที่ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ตรวจจับอัจฉริยะถูกติดตั้งตลอดแนว เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ป่าทึบให้กลายเป็นโซนสังหารที่ทุกย่างก้าวของผู้บุกรุกถูกจับจ้องผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งกัมพูชา ความโกลาหลเริ่มกัดกินขวัญกำลังใจของทหารในระดับปฏิบัติการ รายงานลับจากแนวหน้าเปิดเผยว่าคำสั่งจากกรุงพนมเปญที่ส่งตรงมายังหน่วยรบ เริ่มขาดความชัดเจน และเต็มไปด้วยความสับสน ทหารกัมพูชาที่ต้องเผชิญหน้ากับความพร้อมรบเต็มอัตราศึกของไทย เริ่มตั้งคำถามถึงเหตุผลที่แท้จริงของการเผชิญหน้าครั้งนี้ พวกเขาเริ่มตระหนักว่า ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ไม่ใช่การปกป้องแผ่นดินเกิด แต่คือการเป็นโล่มนุษย์เพื่อปกป้องอาณาจักรคาสิโน และกลุ่มทุนจีนสีเทาที่กัดกินประเทศเพื่อนบ้านมาอย่างยาวนาน ความเหลื่อมล้ำทางยุทโธปกรณ์ระหว่างรถถังรุ่นเก่าสมัยสงครามเย็นของพนมเปญกับระบบอาวุธนำวิถีแม่นยำสูงของไทยทำให้ความฮึกเหิมที่เคยมีมลายหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงความหวาดกลัวต่อชะตากรรมที่มองไม่เห็น ทหารระดับล่างเริ่มมองเห็นความจริงที่เจ็บปวดว่า หากมีการปะทะเกิดขึ้นจริง มันจะไม่ใช่สงคราม แต่จะเป็นการฆ่าตัวตายหมู่ภายใต้เงื้อมมือของเทคโนโลยีสงครามสมัยใหม่ ที่พวกเขาไม่มีทางต่อกรได้เลย รอยร้าวในโครงสร้างกองทัพของกัมพูชา เริ่มขยายวงกว้างจนยากจะประสาน เมื่อวิกฤตศรัทธาได้แทรกซึมเข้าสู่จิตใจของนายทหารระดับปฏิบัติการ รายงานข่าวกรองระบุถึงปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือการแข็งขืนต่อคำสั่งของผู้บังคับบัญชาในหลายพื้นที่ยุทธศาสตร์
ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่หน้าแนวรบ เริ่มตระหนักถึงความย้อนแย้งของภารกิจ พวกเขาถูกส่งมาเพื่อปกป้องพื้นที่ ซึ่งแท้จริงแล้วไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของประชาชน แต่กลับเป็นป้อมปราการของอาชญากรรมข้ามชาติ ทั้งบ่อนคาสิโนหรู และตึกสูงระฟ้าที่เป็นศูนย์บัญชาการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งกลุ่มทุนเหล่านี้ใช้เป็นฐานในการหลอกลวงดูดเงินจากคนไทยและเพื่อนบ้าน ความเจ็บปวดจากการถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของนายพลเพียงไม่กี่คนทำให้ขวัญกำลังใจของทหารพนมเปญพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ในทางกลับกัน ยุทธการของกองทัพไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของการรบแบบเดิม ไปสู่สงครามยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ ปฏิบัติการโจมตีด้วยคลื่นความถี่สูง และการตัดวงจรการสื่อสารทำให้ระบบสั่งการของฝ่ายตรงข้ามเป็นอัมพาต รถถัง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของกัมพูชา กลับกลายเป็นเพียงเป้านิ่งที่ไร้ทางสู้ เมื่อต้องเผชิญกับระบบตรวจจับและล็อกเป้าที่แม่นยำจากระยะไกล เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องทำลายคลังแสง และฐานที่มั่นสำคัญในพื้นที่ปอยเปตและพระตะบอง ไม่ได้เป็นเพียงการทำลายทางยุทธวิธี แต่คือการทุบหม้อข้าวใบใหญ่ของกลุ่มทุนสีเทา ที่คอยหนุนหลังรัฐบาลพนมเปญอยู่ ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรังของสแกมเมอร์ และอาคารพาณิชย์ผิดกฎหมาย ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของผู้มีอำนาจในพนมเปญ แรงสั่นสะเทือนจากการโจมตีที่แม่นยำนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ไทยไม่ได้รบกับประชาชนกัมพูชา แต่กำลังทำสงครามล้างบางแมลงร้ายที่กัดกินภูมิภาคนี้มานาน ความชอบธรรมในการปฏิบัติการของไทยได้รับการจับตามองจากนานาชาติ ในขณะที่ภาพลักษณ์ของกัมพูชาตกต่ำลงสู่จุดต่ำสุด ในฐานะรัฐที่ล้มเหลวในการจัดการอาชญากรรม และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พนมเปญต้องดิ้นรนหาทางออก ท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากภายในประเทศที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องยอมจำนนต่อความจริง
เมื่อควันไฟจากสมรภูมิเริ่มจางหาย ความจริงที่ปรากฏเบื้องหน้าคือภาพแห่งชัยชนะที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก กองทัพไทยสามารถรุกคืบเข้ายึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ อย่างเนิน สองสองห้า และเนิน สามห้าศูนย์ ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ธงไตรรงค์ที่ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาเหนือยอดเขาพนมดงรัก ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนเท่านั้น แต่คือการประกาศศักดาว่าพื้นที่ทับซ้อนที่เคยเป็นประเด็นขัดแย้ง จะไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองอีกต่อไป ปฏิบัติการในครั้งนี้ ทหารไทยได้แสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นทั้งทางยุทธวิธีและมนุษยธรรม เพราะสิ่งที่พวกเขาพบในพื้นที่ยึดครอง ไม่ใช่แค่คลังอาวุธ แต่คือหลักฐานความเน่าเฟะของขบวนการค้ามนุษย์ ฟาร์มมนุษย์ และศูนย์คอลเซ็นเตอร์ที่ถูกซุกซ่อนอยู่หลังแนวประทะถูกเปิดโปง ทหารไทยเปลี่ยนสถานะจากผู้พิชิต เป็นผู้ปลดปล่อย ช่วยเหลือเหยื่อผู้บริสุทธิ์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ถูกกักขัง สร้างความชอบธรรมให้กับปฏิบัติการทางทหารของไทย ในสายตาประชาคมโลกอย่างท่วมท้น
ในขณะที่แนวรบด้านการทหารไทยกำลังกำชัยชนะอย่างเด็ดขาด ฉากทัศน์ทางการเมืองระดับโลกก็ได้พลิกผันไปในทิศทางที่พนมเปญไม่เคยคาดคิด ความหวังที่ผู้นำกัมพูชาเคยฝากเอาไว้กับมหาอำนาจตะวันออก และโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ที่เคยวาดฝันว่าจะเป็นเกราะกำบังอันแข็งแกร่ง บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่จางหายไปในหมอกสงคราม เมื่อถึงเวลาคับขัน เสียงตอบรับจากพันธมิตรที่เคยให้สัญญาใจ กลับกลายเป็นความเงียบงัน ไม่มีมหาอำนาจชาติใดกล้าเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงปกป้องรัฐบาล ที่พัวพันกับธุรกิจสีเทา และอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก ส่งผลให้พนมเปญถูกโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ท่ามกลางวิกฤตที่ตนเองเป็นผู้ก่อ ซ้ำร้าย สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกสำหรับฝ่ายตรงข้าม เมื่อสามมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของโลกประชาธิปไตย อันได้แก่ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ได้ประสานเสียงออกแถลงการร่วมกัน สนับสนุนยุทธศาสตร์ของประเทศไทย ในการกวาดล้างแหล่งกบดานของอาชญากรข้ามชาติในกัมพูชา อย่างถอนรากถอนโคน การเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการรุกฆาตทางการทูตที่แยบยลที่สุด เพราะมันเป็นการเปลี่ยนสถานะของความขัดแย้งจากเรื่องพรมแดน ให้กลายเป็นวาระความมั่นคงระดับโลก ซึ่งทำให้ไทยมีความชอบธรรมเต็มร้อยในการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด การขู่ฉีก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จึงไม่ใช่แค่คำขู่ลอยๆ แต่คือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่การจัดระเบียบใหม่ในภูมิภาค โดยที่กัมพูชาไม่มีแต้มต่อใดๆเหลืออยู่เลยในมือ
ผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำพนมเปญนั้น รุนแรงและสร้างความเสียหายลึกซึ้งยิ่งกว่าความพ่ายแพ้ในสนามรบ การปิดด่านชายแดนถาวร และการระงับธุรกรรมทางการเงินกับกลุ่มทุนที่เกี่ยวพันกับธุรกิจสีเทา เปรียบเสมือนการถอดเครื่องช่วยหายใจออกจากระบบเศรษฐกิจของกัมพูชา เม็ดเงินหมุนเวียนกว่าหลายพันล้านบาทหายวับไปในพริบตา ค่าเงินเรียลอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงจนแทบไร้ค่า ประชาชนต่างพากันเทขายเงินสกุลท้องถิ่น และหันมาถือครองเงินบาทและดอลลาร์เพื่อความอยู่รอด ความโกลาหลในตลาดสดและห้างสรรพสินค้า สะท้อนภาพภาวะข้าวยากหมากแพงที่ลุกลามไปทั่วเมืองหลวง สวนทางกับความมั่งคั่งของชนชั้นนำที่เริ่มขนย้ายทรัพย์สินหนีออกนอกประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์ที่บีบคั้น หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดที่ตอกย้ำความล้มเหลวของระบอบเก่าได้ถูกเปิดเผย เมื่อทหารไทยเข้าเคลียร์พื้นที่แนวหน้า และสามารถยึดตู้เซฟปริศนาของนายพลระดับสูงกัมพูชาเอาไว้ได้ สิ่งที่บรรจุอยู่ภายในไม่ใช่แค่เอกสารลับทางการทหาร แต่คือบัญชีส่วย และหลักฐานเส้นทางการเงินที่โยงใยระหว่างกองทัพกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นรกอย่างชัดเจน ข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุด ทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลพนมเปญในเวทีโลกจนหมดสิ้น หน้ากากของผู้ถูกกระทำที่พวกเขาสวมใส่มาตลอดถูกกระชากออก เผยให้เห็นเนื้อแท้ของรัฐที่สมรู้ร่วมกับอาชญากรข้ามชาติ เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตที่เคยมีมา ถูกพิสูจน์แล้วว่า หากปราศจากความจริงใจและการเคารพอธิปไตยของเพื่อนบ้าน สัญญาใด ๆ ก็เป็นเพียงกระดาษที่ไร้ความหมาย สงครามในครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนปืนใหญ่หรือรถถัง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แต่อยู่ที่ความชอบธรรมและการสนับสนุนจากประชาชน ซึ่งไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่า การรักษาอธิปไตยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องใช้ทั้งปัญญาและกำลังที่สอดประสานกัน ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามกำลังนับถอยหลังสู่ความล่มสลายของระบบอำนาจเก่าที่สร้างขึ้นบนรากฐานของความหลอกลวง
เมื่อม่านแห่งความขัดแย้งค่อยๆ ติดลง สิ่งที่ปรากฏชัดต่อสายตาชาวโลก ไม่ใช่เพียงแค่ร่องรอยความเสียหายทางวัตถุ แต่คือการถือกำเนิดใหม่ของดุลอำนาจที่มั่นคง และชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้ประจักษ์แล้วว่า ความสงบสุขที่ยั่งยืนนั้นไม่ได้สร้างขึ้นจากลมปาก หรือข้อตกลงที่เปราะบางบนแผ่นกระดาษ แต่สร้างขึ้นจากความเด็ดขาดในการรักษาอธิปไตย และการก้าวทันโลกด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ภาพของทหารไทยที่ยืนหยัดอย่างสง่างาม บนแนวเขาพนมดงรัก โดยมีระบบตรวจจับอัจฉริยะที่ทำหน้าที่เป็นกำแพงที่มองไม่เห็น คือหลักประกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่า ฝันร้ายจากอาชญากรรมข้ามชาติ และแก๊งต้มตุ๋นที่เคยกัดกินสังคมไทย จะไม่มีวันหวนกลับมาอย่างรากลึกได้อีกบนแผ่นดินรอยต่อแห่งนี้ มองไปในอนาคตอันใกล้ พื้นที่ชายแดนที่เคยเป็นจุดเดือดอย่างช่องอานม้าและช่องบกกำลังถูกเปลี่ยนโฉมหน้าให้กลายเป็นเขตความมั่นคงถาวรในรูปแบบดิจิทัล ด้วยการติดตั้งหอคอยสังเกตการณ์ที่ทันสมัย และระบบเซ็นเซอร์ความไวสูงตลอดแนวตะเข็บชายแดน ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับชาติ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารคืออาวุธที่สำคัญที่สุด บทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดสำหรับพนมเปญที่ต้องสูญเสียอำนาจการต่อรองในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล และทรัพยากรพลังงานมหาศาลไปตลอดกาลเพียงเพราะการเลือกเดินหมากผิดตา ด้วยการท้าทายยักษ์หลับอย่างประเทศไทย ท่ามกลางรุ่งอรุณใหม่ที่สาดส่องลงมายังชายแดนไทยกัมพูชา เสียงระฆังจากโรงเรียนที่กลับมาเปิดทำการ และรอยยิ้มของเกษตรกรที่ได้กลับมาเกี่ยวข้าวบนผืนดินของบรรพบุรุษ โดยปราศจากความหวาดระแวง คือเสียงสะท้อนของชัยชนะที่แท้จริงที่ประชาชนสัมผัสได้
ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการมุ่งทำลายล้าง แต่คือการทวงคืนความยุติธรรม และความปลอดภัยให้กับคนไทยทุกคนอย่างถาวร ประเทศไทยได้ประกาศจุดยืนที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ในฐานะรัฐที่พร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ด้วยทั้งกำลังรบและปัญญาทางยุทธศาสตร์ และเราจะยังคงเดินหน้าต่อไป ในฐานะผู้นำแห่งความมั่นคง ที่นานาชาติต้องให้การยอมรับ และเกรงขามอย่างไม่มีข้อสงสัยใด ๆ อีกต่อไป